นี่คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกวัดคงคารามหรือบางคลานใต้นะครับ สร้างพ.ศ. 2528 นะครับ พิมพ์เศียรกลมโตจมูกชมพู่นะครับ พระองค์นี้เป็นเนื้อพิเศษนะครับ ก็คือเป็นลักษณะเนื้อแก่เงินนะครับลักษณะโลหะเนี่ยของพระรูปหล่อหลวงเงินปืนแตกเนี่ยสร้างจากโลหะเก่าเพราะฉะนั้นลักษณะวรรณะโลหะจะมีลักษณะต่างกันนะครับ เช่นนะครับพระองค์นี้เป็นเนื้อพิมพ์เดียวกันเห็นไหมครับแต่ว่าเป็นเนื้อทองระฆังเก่านะผิวพระเนี่ยก็จะมีความต่างกัน แล้วก็อีกลักษณะหนึ่งที่พบเจอบ่อยมากก็คือเนื้อนิยมนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะผิวก็มีความต่างกันเห็นไหมครับ และก็อีกเนื้อหนึ่งซึ่งหายากมากสำหรับโลหะเก่านะก็คือลักษณะสนิม3ชั้นเห็นไหมครับพระรูปหล่อหลวงเงินปืนแตกพิมพ์เศียรกลมโตจมูกชมพู่เนื้อสำริดองค์นี้ถือว่าเป็นพระอีกองค์เนื้อค่อนข้างจะพิจารณาง่ายไหมครับ ผิวพระเห็นไหมครับไม่ราบเรียบเสมอกันมีวรรณะอ่อนแก่ลักษณะผิวพระเป็นตะปุ่มตะป่ำแบบนี้ครับโลหะเก่านะครับ ลักษณะรอยแต่งไม้เศษใต้ฐานถือว่าแต่งมาได้แบบคมๆเลยนะครับ พิจารณาง่ายจริงนะครับ